สวัสดีครับผมจัดเต็มเลย <laughs> เต็มจริงๆครับโอ้สวยนะครับวันนี้สวยทุกเลข CM.032 โอ้โหเป็นคาราบินมั้งฮะผมไม่แน่ใจเป็นแนวไรเฟิลนะฮะสมัยโบราณนะตึ้งอันนี้ไม่ใช่สีไม้นะสีดำนะครับผมสีไม้ก็เคยเอามาแล้วหมดไปแล้วเนาะรุ่นใหม่จะเป็นสีดำโอเคมีคู่มือให้นะครับมีสายสะพายให้โอ้โหหายห่วงพกพาได้มีแบตเตอรี่นะฮะ มีที่ชาร์จมีแบตเตอรี่ให้เนาะครบนะฮะดูตามนี้ได้เลยฮะ ก็ดูให้ดูกันแล้วกัน นี่เนาะวิธีออกก็ยากอยู่นี่ก็ที่ปั่นนี่นะรางไอ้มิกกี้เมาส์นะฮะปั่น magazine นะเราใส่ลูกไว้เตรียมพร้อมมีลูกแถมให้นะครับโอเคนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็เริ่มเหนื่อยนะครับ <laughs> ทำให้เพื่อท่านผู้ชมแล้วกัน เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักก่อน ใส่ magazine ไป อันนี้เราใส่แบตทางนี้นะครับผมใส่ให้ดูอย่างนี้เลยจะกัน ก็จะได้เฟกทำตามกันนะที่ผมใช้แบตนี้ไปก่อนนะฮะ เพราะว่านั่นต้องไปชาร์จเลย เดี๋ยวมันใส่กันได้เนาะแล้วก็ใส่ไปก่อน แล้วเปิดฝามาครับตู้นะฮะตัวนี้ นะฮะดูได้ไหมฮะเปิดฝามาแกะมาตู้เดี๋ยวประมาณนี้ แกะได้ก่อน ไม่ออก ไม่มีเล็บ ได้อยู่ แกะผิดที่ ตึ้งออกมาครับ สายเขาออกมาแล้ว แล้วก็ใส่เข้าไปแบบ ก็สี่เหลี่ยมกับกลมนะฮะอย่าสลับกันนะ บางทีผมก็เล็งนานอยู่นะสี่เหลี่ยมกลม งั้นมันจะช็อตเนาะขั้วมันไม่ได้ ครับแล้วก็ใส่ไปอย่างนี้ ตึ้งตึ้งตึ้งนะฮะ เปิดหน้าเล่นอยู่ครับรุ่นนี้ผมว่ามันดูนิ่มๆแต่มันแม่นนะฮะ รู้สึกเราทดสอบมานิดหน่อยนะเพราะว่าก่อนเราว่ามันจะดีหรือเปล่าเกิดไม่ดีก็ จะเสียหน้าหมดเนาะโอเคนะครับ แมกกาซีนใส่ไปเลย โอ้โห ก็เหนื่อยนะครับตอนนี้เหนื่อย นะครับแมกกาซีนใส่ผมว่ามันเท่อะ ราคาก็เปิดตัว5,300เองพร้อมแถมก็1,000 นัดนะฮะเหมือนกันซิลิโคนแล้วก็สุดแผ่นฮะใส่ไปอย่างเงี้ยฮะลูกเยอะนะฮะหลายร้อยนัดฮะประมาณนี้ เนี่ยจะเป็นเงี้ยออกได้เลย ต้องกดแน่นๆหน่อยนะครับบางทีไม่แน่นก็แมกกาซีนหลุดก็ แตกเสียหายผมว่าเสียดายสวยความสวยมันได้ โอเคเดี๋ยวผมใช้นี้ดีกว่ามันมีตัวของ โอ้โหมาแล้วครับเด็ดๆ3575โอ้โห วันนี้เด็ดทุกเลขนะครับท่านผู้ชมดูเอาเองแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรายิงความแรงเลยนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ อันนี้มันจะมีระบบ semi auto ปรับได้นี่ก็คือระคังล้างโอทำได้ <laughs> เบาๆนะครับส่วนจริงถ้าแรงไปอาจจะหลุด <laughs> โอเคนะครับไม่พูดเลยไอ้ละโอ้โหดู ตกแล้ว เป็น auto มาละ369.6นะฮะมันแรงนะครับผมเกือบ400ก็ถือว่าไฟฟ้านี้เขาพัฒนา366.5ประมาณนี้ก็โอเคนะฮะนี่ครับศูนย์มันก็เป็นศูนย์ปรับได้นะหมุนซ้ายขวา นี่ก็เป็นศูนย์ตาย นะครับแต่กล้องนี้ยังติดไม่ต้องหาขาจับนะฮะโอเคนะสวยงามนะฮะ เท่นะครับสีดำก็เท่ มีกันลื่นด้วย มีสายสะพายเราห้อยได้เนาะ พกพาไปในไหนที่ไหนได้โอเคนะไปพูดพร่ำทำเพลงผมลุยนะครับก็ดูไปตามที่ผมยิงแล้วว่าแม่นหรือเปล่า ผมว่ามันแม่นนะ ผมว่ามันแม่นอ่ะ เนี่ยมันแรงนะเนี่ยดูเหมือนนิ่มๆนะ แต่โคตรแรงเลยแม่นเลย ผมว่ามันเลยน่าจับต้องนะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย โอ้โหสุดยอด ยิงได้เยอะครับ ลูกมันเยอะ นะฮะโอ้โหผมรัวนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงละออโต้เลยครับ นี่ครับโอเคลูกน่าจะหมดละมันต้องปั่นฮะ <laughs> โอเคสนใจมา5,300นะครับไฟฟ้าก็มีแบตเตอรี่แถมให้หมดเลยครับก็มีลูกเอาไว้พร้อมเล่นแล้วกันครับพร้อมส่งด้วยโอเคนะครับทักมานะครับผมช้าหมดนะครับ รุ่นอะไรนะ0 C.032 นะครับโอเคนะครับไงทักมานะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ